สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทางเพจเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะ สมเด็จแล้วก็ทาง YouTube เจ๊ตังค์คนภูไทนะคะ แฟน YouTube แล้วก็แฟนเพจเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาอยู่หน้าบ้านของคุณยายพินนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะใกล้จะหกโมงแรงแล้วนะคะให้พี่น้องลงมาหาคุณยายนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมไปติดตาม กดติดตามที่เพจเจ๊ตังคนผู้ไทยสมเด็จด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมยุตีนเขาพี่น้องค่ะ คุณย่าอยู่ปะจ้า
อยู่อยู่จ้ากำลังสิติดเลข
กำลังจะติดเลขค่ะพี่น้องค่ะ
กำลังสิซ่อนเลขเข่าไว้นะติดได้ซ่อนมันเข่าซ่อนมัน
อ๋อบ่ อ่ะคุณยายติดเลขเลยนะคะ
เขาบ่ซ่อนมันสิบ่หมดอยู่ตำบลตำกำแต่ว่าตกกลางคืนปิดเฮียนแล้วก็สิเข้าพุ่นเข้าวงหลอดไฟ
สวัสดีค่ะคุณยาย
อืมครับครับ
ไอ้ไอ้นี่ ของแม่มีตรงอยู่สามโตเขามาซื้อไปซื้อไปแล้วเขาจะบอกแม่ว่าเลยแต่อีนี่
ฮะ เนี่ย
อืม
อันนี้แหละนี่มันตรงอยู่สามใบ
งวดที่แล้วครับ
บอกเออ งวดนี้ล่ะ
อ๋อ
อ๋องวดนี้
แล้วคือจังเจตังกับเป็นอยู่หน้ากรุงไทยไอ้แจ้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อไป
ค่ะแม่
เพิ่นจอดเพิ่นก็มาหาหาเพิ่นก็ก่อนเลยว่า แจ้ทำไมซื้อแปดหกห้าอ้าวไม่รู้เหรอว่าเลขรถน้องอุ๋มอิ๋มแน่ก็ซื้อแล้วมึงมึงต้มกูได้กูก็ไปหาซื้อได้ใครบ้านน้องแสงใหญ่ไป
อืม
หาได้เออมีตรงอยู่สองใบก็เอาแต่หกหาดึงหมดแต่ก็หมดแต่แต่แต่บ่ได้ตรงมันตรงอยู่แค่นี้
จ้าแม่ คำว่าหกหาก็หาหกนี่เบิดเนาะแม่เนาะ
เออหมดเออ มึงต้มกู
เลขตัวนี้หาซื้อบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋า
มึงต้มกู มือว่านี่ไทยศรีสะเกษมารถหนึ่ง
ค่ะเขาว่าจะได้แม่
มาหาซื้อเลข
ซื้อตัวนี้บ่
เออเพราะว่ามันคนบ้านเดียวกับอีนั่งนี่
อืมบ้านเดียวกันกับอุ้งอิง
เนาะเนาะของนี่เนาะมือว่านนี่เนาะ
เมียเมีย
หกห้าห้าหกเลยบ่แม่
เออ นี่ ว่านี่ว่าบ่มีมีอยู่ใบหนึ่งไปไปแลกเข้ามาคือกันนี่ไปซื้อเข้ามามาหลอกคนนี่นี่นี่แต่แต่ว่าไม่เป็นหาหาหก
อย่าว่าคุณแม่เด้อพี่น้องเป็นเทคนิคการขาย
เทคนิคการขาย
เทคนิคการขายนะคะก็ธรรมดากับบางเทื่อก็เฮ็ดเพื่อความอยู่รอดเนาะแม่เนาะ
อืม อืมแม่น
ค่ะ
ขนาดมือนี้เขาสร้างให้ไปเอาของที่ว่าเขาไอ้สายบุญเขาตักบาตรแล้วเขาเอาอาหารแห้งอยู่กลางบ้านเขาเทศบักหมู่บ้านละเดือนเดือนละหมู่บ้านก็เนี่ยเขามาสร้างให้ไปเอาก็บ่ไปคือเขาขายของดีกว่าบ่มีเวลา
อืม บ่มีเวลา บ่มีเวลาพี่น้อง
เออบ่มีเวลาเฮ็ดนะ
เพราะว่าเราเฮ็ดอันนี้แหละก็เข้าใจคุณย่าอยู่ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวขายเพราะว่าเราลงทุนมาหลายแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ เจ้าขาย แต่ลงทุนบ่ว่าถ้าแผงใหญ่เขามานั่งปุ๊บเขาแพ้เขา นี่แผงใหญ่เขายังขายอยู่ธนาคารกรุงเทพอยู่
จ้าแม่
แผงใหญ่เขาน่ะ
ค่ะ
สาเหตุน่ะเดี๋ยวมื้ออื่นเขาออกมาแล้วถ้าเจ้าของจังหวัดเลยเจ้าของทีเขามาเขาก็เพ่นมาถอมสินอีกเอ้า
เห็น อืม
แม่เมื่อยเมื่อยเมื่อยว่ามันบ่รอดนะมักหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด
อ่ะ ค่ะแม่
ตารางซีซี
อืม
เมื่อเขาก้มใส่บาตรเจ้าของก็ต้องรีบของเจ้าของ
มันไปออกตัวนาพุ่นเด้อของแม่น่ะ
เออ แต่ว่าเกิดที่ยังเกี่ยวต่างไอ้ก็ยังย้ายเว้านั่นหรอกว่า ฝันนั่นนั่นล่ะ แต่ว่ามันตีให้บ่ได้
บักฮุงอยู่ทงหน้าบุญธรรม
เออมันด้วยงามแต่
หน่วยบักงาม
ไอ้มันตีให้บ่ได้ มันตี
ค่ะ
ที่ว่าเขาใส่ชุดแดงอะ หลังจากเลขออกอะ
อ๋อ ค่ะ
ใส่ชุดแดงแล้วไปขึ้นรถสามล้อสกายแล้วมันสิวางได้เอา แล้วก็เลยว่าให้มันเฮ้ยอีงอมึงอะใส่ชุดแดงเสื้อผ้ามึงตากอยู่เล่าวกันแดงมึงสิขึ้นรถมึงก็บ่เก็บเสื้อผ้าแน่
จ้าแม่ ค่ะ
เอาเสียตียังไง
อื
จากนั้นมากก็ได้ฟันยังเลย
ม บอก
เออ
โอ้
เมื่อยแต่ว่าโตแม่เองอะมักเด้อ
มักตัวใดบ้าง
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เออ มักมักหลาย
อื ม
ดึงไว้ก็มีแต่เก้าเจ็ดสองมักเก้าเจ็ดสอง
ตัวได้ก็แม่ถือว่าเห็นอยู่ไซสื่อก่อนสื่อจนเบิดอย่างเงี้ย
แปด
หกห้า
หกห้า
ครับ
แต่ว่าตัวเลขมันจำหายจำยังไงมันบ่ทันได้เฮ็ด
เหมารถมาซื้อเลยบ่ครับเด็กตัวนี้
เบอร์ผมว่าพบพวกผมอยู่ศรีสะเกษ
ครับ
มันบ่แม่นเหมาแบบนั้นเขาซื้อเรือไรไปทางมามีใส่เขาก็เอา แต่มันบ่มีแล้วว่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ได้เลขมาถึงร้อยใบ แต่ว่ามันมาหลายคนน่ะนะแบ่งสรรปันไป
แปดหกห้า
เออ แต่ว่าถ้าเป็นซี่ตัวแปดแปดหกห้า
ครับ ครับ
รถเลขรถมันนั่นล่ะเออถึงบอกว่า
เอาสามตัวนะครับมาแปดหกห้านะ
เออเอาสามตัวดีกว่าแปดหกห้านะ
เด็กในมักตัวได้ก็ครับเมื่อกี้
แม่มักเก้าเจ็ดสอง
แปดหกห้า
ตอนนี้ล่ะเลขแม่มักอยู่เดี๋ยวนี้
เก้าเจ็ดสองนะแม่เนาะ
เออ กับลางแม่แม่มักอยู่สองตัวแม่มักหาแปดกับแปดสาม
อืม
ลางได้นี่ตอนนี้ล่ะแม่มักเลขอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าแม่ต้องการให้เอาเลขก่อออกก่อนเพราะว่าแผงใหญ่เขาบ่ทันได้เข้า
ครับ
เอาแผงใหญ่เข้าแล้วแม่คาดเว้านำเขา
แปดห้ากับ
กับ
แม่ใหญ่ก็บ่สู้เขาแล้วเนาะแม่
เออบ่สู้เด้แม่บ่สู้เขาลงเลขอยู่สองสามไอ้ทั้งเลขชุดเลขหยังอะต้องเป็นสี่ห้าพันแต่ไปแต่
สองตัวแม่แปดห้ากับนี่ก็ครับ
ค่ะ
ต้องแปดสามเท่านี้ล่ะแปดสามสามแปดกัดกันไปโลด
แปดห้ากับแปดสาม ครับ
ก็แปดห้าตอนนี้แม่มัก
ครับ
แม่บ่ได้มักเลขหลายเด้เพราะว่าหนึ่งแม่บ่มีเวลาสิซื้อพร้อม
ค่ะ
เอาเวลามานี่ซะก่อน เพราะว่าเจ้าของเห็นแล้วว่าหั้น
ครับ
เขาเลขหลายเราเลขน้อยแล้วถมเราถมเรา
สู้เขาบ่ได้
เออ ปากอย่างหนึ่ง แต่การกระทำมันบ่งบอกไปอย่างหนึ่ง เออ แล้วก็เอิ้นว่าปากว่าสายน้ำใจเชิดคอแต่ว่าเว้าเว้าดีเด้ย้านแต่ยายบ่ได้คงได้ขาย
บ่
แต่ถ้ามาปุ๊บยายขยับหน่อย
อื
อ่า
ม
เออจั่งซั้นมึงสิให้กูยับไปไสเดี๋ยวนี้ไปติดข้างฝาบ่สูงก็ว่าซั่นล่ะสู้ยับไปโลดว่าน่ะ
แม่นนะว่าแต่สิตนเจ้าเนาะแม่
อือว่าผู้ใดเห็นก็จะได้ตนที่เขาซอยก็สาเหตุนี่ล่ะ
อ๋อเขาก็ซื้อซอยอีแม่เด้อพี่น้องไปอุดหนุน
เออ
ช่วยคุณแม่หน่อยนะคะ ใครที่อยากจะอุดหนุนช่วยยายพินนะคะ อยู่ที่ธนาคารออมสินนะคะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์คุณยายขายอยู่หน้าธนาคารพี่น้องไปเบิ่งเอาว่าพี่น้องมักตัวใดนะคะว่าเอาตัวเลขในดวงใจคือตัวใดหรือว่า
หน้าธนาคารเลยนั่งอยู่บันไดนั่นล่ะ อืม
บางคนก็มาถามอีแม่ได้ว่าอีแม่มักตัวใดมีบ่มีคนถามบ่
ก็มักในนี่แหละ
มีคนถามอยู่บ่มาซื้อว่าบ่
มา บอกก็บอกเขาบอกตามตรงนี่แหละ
ค่ะ
มักเจ็ดกับสองก็หยัง
ครับ
งวดนี้
เออ ก็เลยสิเอาใส่เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
เออ ตารางเนี่ยออกจากในหนังสือขีดขาดหน่อยเขาคือแปดสามสามแปด
อืม อื ม
ตอนนี้ล่ะ นี่จากดึงในหนังสือน้อย
ค่ะ ค่ะ
83นี่
อืม
83กับกับ58นี่ดึงในหนังสือน้อยกับหนังสือใหญ่เรา
ย้ำมานำแหน่สิ เอาย้ำมานำแหน่สิทายนำนี่
อือ อือ
ให้ทายนำแหน่ตัวนี้บ่แม่
เออ นี่ล่ะ
อืมให้เด้อพี่น้องเด้อแปดหกห้าเก้าเจ็ดสองแปด
มักเท่านี้ล่ะ อันนี้สิอันนี้ยายเร่งเร่งลางเด้
ห้า แปดสามบ่แม่
เออ83กับ85นี่ล่ะแต่เทิงนั้นแม่ของแม่ อันนี้แม่บ่เกี่ยวของเขา
ครับ
แม่มัก92 กับ27ทางเทิงอะ
อันนี้ แปดหกห้านี่เมารถมาซื้อนะครับ ตัวนี้เนาะ
เออคนศรีสะเกษว่า
ครับ
ว่าบ้านเดียวกับมันนั่นล่ะรู้จักมันมันเป็นเด็กมัน
ครับ
อืม
มีพรสวรรค์เขาว่า มันเป็นเด็กน้อยมือพิการจั่งซี้เดะเขาว่า มันเป็น
เสาะ
มันเป็นมือบ่สมบูรณ์
ครับ
อ๋อ
แต่เสียงมันดี
เสียงดีเนาะแม่เนาะ
เออแต่ว่ามันก็ถูก บ้านมันถูกดีเริ่มแรกน่ะ
แต่เพิ่นกะ เพิ่นได้เป็นหมอลำคนดังเพิ่นก็บ่ขี้องค์เนาะ
เออ นั่นล่ะมันว่าใจโชคให้ลาภคนเออ
ใจบุญอยู่เด้ พวงมาลัยหลายๆก็แจกผู้นั้นแจกผู้นี้เบิด
นั่นแหละมันบ้านมันทุกข์มาก่อน บักอันนั้นเว้าเฒ่าบ่แม่นดอกอะโอ้เฒ่าแล้ว60กว่าล่ะ
ค่ะ จ้า
ตั้งใจพาลูกไอ้คนรู้จักคนฐานะดีมา
อืม
ซื้อซื้อมาเรื่อยบ่แม่นว่าสิดิ่งมาเลย
ครับ
ค่ะ
สกล
กว้านซื้อมาเลยเปล่ะครับ
เออสกลอุดรหยังก็ว่าไปแล้วว่าเลาไล่มา
ครับอืม
แปดหกหาเห็นที่ไหนซื้อตรงนั้นเลย
เออซื้อเออ ซื้อเห็นที่ไหนซื้อที่นั่น จอดที่นั่นเราว่า
อ๋อบอก
เออ
แสดงว่าเอาบ่อันเลยตัวนี้
เออ
อ๋อ
ร่างใหญ่ๆสูงๆอะ
หนูก็เพิ่งมาแต่พุ่นได้แม่
มาจากอุดรวะ
พุ่นแล้วหันสารแม่ฮันนี่พุ่นนะ
เออบางบ้าน อ๋อเพิ่นเพิ่นบวงสรวงไปนี่
หนูไปถ่ายคลิปยังน้องอุ๋งอิงบ่ทันได้ไปวันที่สิบ
อ๋อ อือ
สิบสามครับ
เอ่อสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ซึ่งหนูก็สิไปเกาะติดสถานการณ์อยู่พุ่น
อ๋อ
ค่ะไปหาข่าวแนวทางให้ FC
ไอ้แต่ว่า เออแม่นให้ให้เพิ่นได้ถูกนี่ให้เพิ่นได้มีกำลังเจ๊ตังก็สิได้คล่อง
ค่ะ ค่ะ จ้าหนูก็อยากถือกอยู่แม่
ๆแต่ บ่เขาบอกเขาว่าเป็นเขาหัวเขาบ่บอกแม่เดะพวกแผงยังบ่ได้บอกแม่เดะ
บอก
ได้กว่าครับ
เขาบอกแล้วเขาบ่ได้บอกแม่ก็ยังว่าเขาซื้อตัวนี้ไปแล้ว เขาจั่งมาเว้าเดะ
โอ้หมายความว่าเขาพากันซื้อแล้ว
เออ
อีแม่บ่รู้หยังขายอย่างเดียว
ขายอย่างเดียวเพราะว่าโทรศัพท์ก็โทรศัพท์น้อย อ้าว
จ้า
ถ้าเขาให้มาต้องโทรมาบอกแม่นำแหน่แม่สิ แม่สิไอ้นั่นแม่สิซื้อดอก
อ๋อจ้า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 
แม่ก็อยากมีเงินคือกันแม่บ่มีเงิน
วันที่สิบสาม
ใบอันนั้นก็บ่ได้นำเขา
เอา
บัตรสวัสดิการก็บ่ได้
เอาบ่
แต่นางนี่ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
โอ
เงินคุณผ่านบัญชีเกินแสน
้ เขียนเขียนเบอร์โทรยายพินลงไหม
เออ
นี่
เขียนให้นะเจะทายแล้วล่ะ
0981066534
เดี๋ยวสิไปเขียนใส่สมุดเลย
เออ
เขียนลงให้ FC เธอผู้ใดอยากไปอุดหนุนเราเขียนใส่หนานี่แหละเข้าเจ้าสิได้แคป
098 ตามจริงยอมรับก็อยากถูกอยู่เดะบ่แม่นว่าถูกลงแล้วรางวัลที่สองที่สามก็เอาดอกที่ห้าก็เอาดอก
จ้ะ เนาะ
เออมาเฉียดซ้ายเฉียดขวาอยู่นี่ โอ้
พอได้กินได้ใช้แน่เนาะแม่เนาะ
แม่น เออสามตัวหน้าหลัง เอาเอาเอาซี้ซะ
ค่ะ
ทุกงวดก็ได้แต่งวดละใบก็พอใจแล้ว เออ
ครับแม่นอยู่
อืม
พอได้กินแหมแม่เมื่อย.
ครับ
เมื่อย
เนี่ยศูนย์เก้าแปดนะครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์หกหกห้าสามสี่ปุ่นอยู่ในคอมหมดละ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หกหก
หกหก
ห้าสามสี่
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 อ่ายายยายทิน
เออ เขียนให้แน่เถอะมีคนอยากไปอุดหนุนเล่าวก็ให้ไปหน้าธนาคารพู้นเด้อพี่น้องเด้อช่วยอีแม่แหน่
เลขนั้นเลขน้องอุ้มอิมเป็นเลขโลด แต่เลขมากแม่มากตัวเดียวอีนี่งวดนี่
แม่มักตัวใด
ก็นั่นแหละสามโตนั่น
หกห้า แปดหกห้า
เออบ่แม่นในของน้องอุ้มอิมแม่แม่ใจบ่ปานใด
อ๋อ
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองบ่แม่มัก
เออ แต่เป็นทั้งเทิงแม่ตีใส่เก้าสองกับเจ็ดสอง
อื
ไอ้ที่นี่เลขในหนังสือหน่อยขี้ขาดเฮามันเผลอบ่ได้
ม อันนี้
เลขน้องรถน้องอุ้งอิงบอกเขาโลด
เป็นเลขรถของน้ององอิงเนาะที่คุณแม่จดได้จำได้แปดหกห้าว่าสัน
อืม อืม
มีคนจากศรีสะเกษมาซื้อตัวนี้แล้วบ่แม่ถามหาตัวนี้เลยบ่ค่ะ
เออ ถามหาตัวนี้เลย
อืม
เจอที่ไหนซื้อที่นั่นนะแม่
เออเจอที่พวกเขาดีเขามาเรื่อยๆมิแต่ผู้ชายดอก
ครับ
เขาว่าได้บ่ถึงร้อยเขาว่าจากไอ้อย่างเราไล่มาแหละ
จ้ะงวดที่แล้วเราถือบ่หัน
ถึกหลาย
โอ้เราถือหลายติ
เออ แล้วถึกหลาย
โอ้เขามีกระสุนในแม่เนาะ
เออ เขามีนั่นธงใส่ที่ฐานะดีใส่ทองสีหน้าปตีนนี่
ปาด
เขาบ่ได้ขับรถดีๆดอกรถกระบะคันใหญ่ๆพวกขับเคลื่อนสี่ล้อคันใหญ่น่ะ
เส้น โอ้เป็นโฟวินบ่แม่
เออ เออ
แปดหกห้า
เออ
กับอันเก้าเจ็ดสองนี่แม่มัก
นี่เป็นเลขแม่มากเอง ไอ้ที่เลข
แปดห้ากับแปดสามเด้
แปดสามเป็นเลขสมุดน้อยเฮา
อ๋อเลขได้เล่ม
ตัวนี้ เออเลขในเล่มเฮา
นะคะ
เออนี่ล่ะเก้าสองกับสองเจ็ดนี่ล่ะแม่มักที่สุดเลยกลับสุดไปเลยเก้าสองกับสองเจ็ดนี่แม่มัก
อ๋อพี่น้อง เก้าสองกับสองเจ็ดบ่แม่มัก
เป็นมักเป็นเทิงเด้อ
ค่ะ
อันนั้นแม่มักเป็นลาง
ค่ะ
ตัดวินวินเนาะครับเนาะ
แม่แยก เออ เอาหน่อยๆจังซี่ล่ะ
อืม
เก้าสองสองเก้าเจ็ดสองสองเจ็ด
เออ เออหกประตูไปโลด
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเนาะ
ค่ะ
เออหกประตูไปโลด
เอาเต็มสูตรเลย
หกประตูแม่นเฮาประตูละสิบบาทแม่นสิเข้าตัวใดเฮาก็ได้เด้
ครับ
ค่ะ
นอกจากสิเป็นโตถ้าโตสิบบาทก็แปดร้อย
ค่ะ
แต่สามตัวตรงก็เบิ่งในสี่พันก็พอกินแหละจะไปหวังมากมายหยังนำเขาดอก
แม่นโชคๆมันๆพี่น้องคันเฮามีดวงมีโชคเฮาก็สิถือคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เออ แม่น แม่น
ไปแม่ขอบคุณหลาย ๆค่ะ
จ้าจ้าแม่จ้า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 
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
โชคๆมันๆเนาะแม่เนาะขายลอตเตอรี่ก็ให้ขายดีๆเนาะค่ะเนาะ
เออจ้าแม่เออ แม่นลูกแม่ขอแต่ให้หมดไปงวดงวดหมดก่อนไปจักมือสองมือแห่งดีเพราะสิได้พักมือ
จับไปได้ก็เฮงๆรวยๆค่ะ
จังซี่แหละพักก็บ่ได้พักบ่ได้พักซื้อได้เอาตะไคร้ไปนั่งตัดหญ้าเด้อบัดนี้
เอาบ่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.